หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ปัจจุบันพวกเขาก็รั้งอยู่เป็นรองจ่าฝูงของตาราง มีโปรแกรมลงสนามด้วยการเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมรังเหย้าของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซก่อนที่สุดท้ายมันจะลงเอยด้วยผลเสมอกันไปแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น2-2 โดยที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนถึง2ครั้ง2คราด้วยกัน จากผลงานของทางยาคุบคิวิออและเลอันโดทรอสซาแต่สุดท้ายก็ถูกตามตีเสมอได้ทั้งหมดจากฝ่ายของทางเอเรบิชิเอเซ่และชองฟริปมาเตตา ผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นนั้นเรียกได้ว่ามาเข้าทางทางหงแดงลิเวอร์พูลของเราเข้าอย่างจังหลังจากปัจจุบันระยะห่างระหว่างทั้งสองทีมแม้ว่าจะถูกบีบเข้ามาแคบลงเหลือเพียงแค่12แต้มแล้วแต่โปรแกรมการแข่งขันของทีมเรานั้นเหลืออยู่ในมือมากกว่าอีก1นัด ซึ่งหมายความว่าจากเดิมที่ทีมของเราต้องการถึง3คะแนนในการจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มาครองให้ได้อย่างเป็นทางการแต่จากสถานการณ์ปัจจุบันจากการที่ทางอาร์เซนอลก็ทำแต้มหล่นทิ้งไปแล้ว2คะแนนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจึงทำให้ทางยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เองต้องการอีกเพียงแค่คะแนนเดียวก็จะผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยที่20ของสโมสรได้ หลังผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นนั้นเองมันก็ทำให้ตัวของทางรินดาพูเซตติแฟนสาวแสนสวยของทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรของเรามีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเอง เมื่อเธอมีการโพสต์ภาพลงใน IG Story ของเธอด้วยภาพที่เป็นการเฉลิมฉลองตำแหน่งแชมป์ในการต่างๆของลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาซึ่งนั่นก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าแม้แต่ตัวของเธอเองก็มีความมั่นใจแล้วว่าในตอนนี้สำหรับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในการแข่งขันฤดูกาลนี้มันคงจะหนีไม่พ้นเงื้อมือของทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเป็นแน่ หากเราย้อนกลับไปดูประวัติในอดีตที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าตัวของทางลินดาเองก็มักจะมีการออกมาแสดงความยินดีต่อทีมของเราในความสำเร็จหลายต่อหลายครั้งอยู่เสมอและเราก็มักจะเห็นเธอมีการออกมาโพสต์ข้อความเหล่านั้นเหล่านี้ที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าเธอคอยติดตามข่าวสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลการแข่งขันที่มีความเกี่ยวข้องกับทีมของเรามาโดยตลอดและเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เธอมีการออกมาเน้นย้ำถึงเรื่องนั้นให้เราได้เห็นกันอย่างชัดแจ้งอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวโอกาสที่ทีมของเราก็จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าไปทุกขณะซึ่งหนึ่งในคนที่มีการยอมรับออกมาก่อนหน้านี้ว่าเขารู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะหากเราย้อนกลับไปในช่วงก่อนเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ตัวของทางเนวิลก็เคยมีการทำนายทายทักเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางที่จะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปครองได้ แถมยังมีการดูถูกดูแคลนด้วยซ้ำไปว่าทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตจะหลุดจากตำแหน่ง top four และชวดตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันซีซั่นถัดไป เขายังมีการบอกไปอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลจะจบอันดับต่ำกว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขา แต่จากผลการแข่งขันที่ดำเนินมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ตัวของทางเนวิลได้พูดเอาไว้นั้นมันกลับกลายมาเป็นตรงกันข้ามกันเลย เพราะนอกจากการที่ลิเวอร์พูลของเรารั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางและเหลืออีกแค่เพียงคะแนนเดียวก็จะคว้าแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเขาก็นอนจมอยู่เพียงแค่อันดับที่ 14 ของตารางเท่านั้น และมีคะแนนห่างจากทางลิเวอร์พูลไกลลิบถึง 41 แต้ม นั่นจึงทำให้ตัวของทางเนวิลมีการออกมากล่าวขอโทษทีมของเราและยอมรับเลยว่าสิ่งที่เขาได้ทำนายทายทักเอาไว้ดังกล่าวข้างต้นนั้นมันผิดจากข้อเท็จจริงไปค่อนข้างเยอะ ไม่มีเราคนไหนที่จะเขียนหน้าประวัติศาสตร์ขึ้นมาได้ใหม่หรอกนะเนวิลกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางพอดแคสต์ของตัวเองในรายการ The Gary Neville Podcast ผมไม่คิดว่ามันจะมีแฟนบอลมากมายของลิเวอร์พูลแม้กระทั่งพวกเขาเองก็ยังไม่คิดด้วยซ้ำไปว่าทีมจะสามารถก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ ผมคงต้องบอกว่ามันไม่มีใครเลยจริงๆนะ ตอนก่อนเริ่มต้นฤดูกาลผมจำไม่ได้เลยว่ามันมีกูรูนักวิเคราะห์แฟนบอลหรือแม้กระทั่งนักข่าวคนไหนที่กล้าจะออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ ทุกคนต่างก็ชี้เป้าเหมือนกันหมดว่ามันจะต้องเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ก็อาร์เซนอลแต่ว่าสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลได้ทำให้เห็นในการแข่งขันฤดูกาลนี้มันก็เป็นเรื่องอะไรที่พิเศษจริงๆแหละ ผมคิดว่ามันจะไม่มีสถานที่ไหนที่พิเศษไปกว่าสนามแอนฟิลด์อีกแล้วในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ซึ่งมันน่าจะเป็นเกมที่พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์มาครองได้ พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องรอให้ถึงตอนจบฤดูกาลแล้วมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยพวกเขาไม่ได้มีปัญหาใดๆแต่ปัญหามันอยู่ที่ทางทีมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หรืออาร์เซนอล ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าตอนเริ่มต้นฤดูกาลผมยังทำนายเอาไว้ด้วยซ้ำไปว่าลิเวอร์พูลจะจบเพียงแค่อันดับที่ 5 ซึ่งผมก็คิดแบบนั้นจริงๆในช่วงเวลานั้นและทุกคนก็คงจะคิดว่าพวกเขาจะต้องดิ่งเหวลงมาอย่างแน่นอนหลังจากการอำลาสโมสรไปของทางเยอร์เกนคล็อป มันมีตัวอย่างมาให้เห็นแล้วในอดีตที่ผ่านมาหลายต่อหลายครั้งนะไม่ว่าจะเป็นเคสของทางอาร์เซน เวนเกอร์ตอนที่เขาวางมือจากการคุมทีมอาร์เซนอลและจนกระทั่งถึงปัจจุบันพวกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้อีกเลย หรืออีกหนึ่งคนอย่างทางเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันเพราะนับตั้งแต่ที่เขาวางมือไปทีมของเราก็ไม่สามารถจะก้าวกลับไปสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้งด้วยเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติมากที่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทีมก็ย่อมจะฟอร์มตกลงไปนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงคิดว่าคนที่สมควรจะได้รับเครดิตมากที่สุดก็คือตัวผู้จัดการทีมอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานของเขากับฟอร์มการเล่นที่พิเศษเหลือเกินของทางลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเราอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมกันบ้าง เมื่อเขาเองก็มีกระแสข่าวอย่างหนักว่าอาจจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปอยู่กับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์หน้าหลังจากปัจจุบันเจ้าตัวก็มีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แม้ว่าสโมสรจะมีความพยายามในการเดินหน้าขอเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขามาจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ตามที อย่างไรก็ตามในมุมมองของทางเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตสตาร์ดังของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากลับไม่คิดว่าเส้นทางการเลือกเดินย้ายไปอยู่ร่วมถิ่นซานติอาโกเบนาบิวของทางอาร์โนนั้นจะเป็นตัวเลือกที่ดีและเขาก็มองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเขาถึงสมควรจะอำลาลิเวอร์พูลไปในขณะที่ทีมกำลังพุ่งสูงขึ้นมาเช่นนี้ด้วย ผมคิดว่าบางทีเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเปลี่ยนใจและเลือกอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไปนะหลังจากเขาได้เห็นเพื่อนร่วมทีมอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดมีการต่อสัญญาฉบับใหม่เพื่อฝากอนาคตของพวกเขาเอาไว้กับทีม เปอร์ตีกล่าว ดังนั้นคำแนะนำผมที่อยากจะให้กับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็คือเขารู้ดีว่าในตอนนี้เขากำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทางลิเวอร์พูลและพวกเขาก็อาจจะไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นเขาเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกด้วย หากเขายังคงอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเขาจะมีโอกาสขึ้นไปลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีถัดๆไปดังนั้นมันจะมีเหตุผลอะไรกันเล่าให้คุณอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดในช่วงที่สถานการณ์ของทีมของพวกเขากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบนี้ ในทางตรงกันข้ามหากคุณย้อนกลับไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางเรอัลมาดริดณปัจจุบันสถานการณ์มันไม่ได้นิ่งสงบเลยนะและมันก็ค่อนข้างที่จะเกิดความวุ่นวายด้วยซ้ำไป แล้วหากคุณย้ายไปลงเล่นที่นั่นจริงแล้วคุณเกิดเล่นได้ไม่ดีขึ้นมาสัก1หรือ2เกมสิ่งที่รอคุณอยู่ที่นั่นมันจะไม่ใช่การต้อนรับที่อบอุ่นหรือการสนับสนุนจากบรรดาแฟนบอลเหมือนที่คุณได้รับมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนะแต่เมื่ออยู่กับทางเรอัลมาดริดแล้วคุณฟอร์มตกแม้แต่น้อยบรรดาแฟนบอลของที่นั่นก็จะคอยโจมตีคุณพวกเขาจะรอแทงคุณอยู่ทางด้านหลังนั่นแหละคือสิ่งที่เขาคาดการได้เลยว่าเขาจะต้องเผชิญแน่หากตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่นั่น แฟนบอลของทางเรอัลมาดริดจะไม่ให้การสนับสนุนใดๆกับตัวของคุณเลย ซึ่งมันจะแตกต่างและตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่เขาเคยประสบพบเจอมากับทางลิเวอร์พูล ในตอนนี้คุณลองไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับทางเรอัลมาดริดสิ แม้แต่บรรดาสตาร์ดังของพวกเขาณปัจจุบันอย่างทางคริยงเอ็มปาเป้และตัวของทางวินิซิอุสจูเนียร์เอง พวกเขาก็ยังโดนแฟนบอลของทีมตัวเองโห่ใส่อยู่เลย ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย หากคุณยังคงอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป ดังนั้นหากตัวของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ที่นั่นจริง เขาก็ต้องมั่นใจว่าเขาจะลงเล่นได้ดีในทุกๆนัด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเป็นแบบนั้นจริงไหมล่ะ ผมขอให้เขาโชคดีก็แล้วกันนะ หากเขาจะตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด แต่หากคุณมาสอบถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมณเวลานี้ ผมก็คงต้องบอกว่าผมไม่เข้าใจเลยว่าตัวของเขาจะคิดอะไรอยู่ และผมก็เชื่อจริงๆว่ามันยังคงมีโอกาสที่เขาอาจจะเปลี่ยนใจในช่วงนาทีสุดท้าย และเลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ตามเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางซาร่ากับฟานไดค์และอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นคนสำคัญภายในทีมของเรากันไปแล้ว เราจะขยับมาดูอนาคตของอดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเยอร์เก้นคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรานั่นเอง หลังจากเขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเราเลยก็ว่าได้ เพราะตลอดการคุมทีมยาวนาน 9 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ของเรานั้น คล็อปได้นำความสำเร็จน้อยใหญ่มาสู่ทีมของเรามากมาย แถมยังมีการปลดล็อกแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรก นับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกให้กับทีมของเราได้อีกด้วย นั่นเป็นการวางรากฐานมาสู่การคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ 20 ของทีมเราที่ใกล้จะประสบความสำเร็จเต็มทนในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันซีซั่นนี้นั่นเอง ทั้งนี้หลังจากการวางมือจากการคุมทีมของเราไป ตัวของทางคล็อปก็ย้ายไปจับงานใหญ่กับการที่ขึ้นมานั่งแท่นเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกให้กับทางกลุ่มทุนเรดบูลซึ่งเขาก็มีภาระหน้าที่ในการดูแลสโมสรในเครือฟุตบอลของทางเรดบูลทั้งหมด ตัวอย่างเช่นสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างทางอาร์เบไลป์ซิกหรือแม้กระทั่งทางเรดบูลซัลซ์บวร์กเป็นต้นอย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็มีกระแสข่าวลือออกมาโดยสื่อของทางฝั่งประเทศบราซิลว่าตัวของทางคล็อปนั้นเริ่มจะเบื่อหน่ายกับการทำงานให้กับทางเรดบูลและเขาก็อยากจะหวนกลับมาทำงานอันคุ้นเคยอีกครั้งที่ข้างสนามโดยมีจุดหมายปลายทางเป็นการคุมทัพทีมชาติบราซิลและรวมไปถึงทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดด้วย เมื่อสถานการณ์ปัจจุบันทางคาร์โลอันเชลอตตินายใหญ่จอมแท็กติกแห่งถิ่นซานติอาโกเบนาบิวก็ได้รับการคาดหมายว่าน่าจะอำลาสโมสรไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้จึงทำให้ทางเรอัลมาดริดเองหันไม่ความสนใจในตัวคล็อปอยู่ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดลี่เทเลกราฟสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางคล็อปเองมีการออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวข้างต้นไปแล้วและคล็อปเองก็ยังมีการแจ้งเรื่องดังกล่าวข้างต้นให้ทางเรดบูลรับทราบแล้วอีกด้วย เยอร์เกนคล็อปยังคงมีความรับผิดชอบกับสัญญาที่เขาได้เซ็นเอาไว้กับทางเรดบูลอย่างเต็มที่นะเดลี่เทเลกราฟระบุ เขายังไม่มีแผนการใดๆที่จะกลับมารับงานคุมทีมที่ข้างสนามอีกครั้งในอนาคตอันใกล้แผนการแต่แรกเริ่มเดิมทีของเขาก็คือการว่างเว้นจากการคุมทีมไปจนกระทั่งถึงปี 2026 เป็นอย่างน้อยและในตอนนี้จุดยืนของเขาในประเด็นดังกล่าวข้างต้นก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไป ในๆก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางเรอัลมาดริดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวความสนใจของพวกเขาในตัวนักเตะภายในทีมของเรากันบ้าง เพราะนอกจากทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เรียกได้ว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วอีกหนึ่งคนที่ก็มีกระแสข่าวลือแพร่สะพัดขึ้นมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็คือในรายของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรานั่นเอง จนถึงขั้นแม้กระทั่งคุณพ่อบังเกิดเกล้าของตัวแม็กอาริสเตอร์ก็มีการออกมายืนยันเลยว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขายังคงมีความจงรักภักดีอย่างเต็มที่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราและเจ้าตัวก็ตั้งใจที่จะมีความเคารพสัญญาที่ได้เซ็นเอาไว้กับสโมสรของเราอีกด้วยหลังเพิ่งย้ายมาจากทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ของปี 2023 ด้วยสนนราคา 35 ล้านปอนด์ ล่าสุดตัวของทางแม็กอาริสเตอร์เองก็มีการไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง TYC Sport ซึ่งนักข่าวของพวกเขาอย่างทางกัสตันเอดูก็มีการสอบถามเกี่ยวกับข่าวลือที่ออกมาถึงความสนใจจากทางเรอัลมาดริดดังกล่าวข้างต้นด้วยซึ่งตัวของทางแม็กอาริสเตอร์ก็ได้ตอบปฏิเสธเรื่องนี้ไปในแนวทางเดียวกันกับที่คุณพ่อของเขามีการออกมาพูดล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ผมได้อ่านกระแสข่าวลือออกมามากมายที่เกี่ยวข้องกับตัวของผมนะและพวกเขาก็มีการเขียนข่าวมาถึงตัวของผมเองด้วยแม็กอาริสเตอร์กล่าว แต่ผมกลับมองว่าสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของปัจจุบันนะมันไม่ได้สำคัญเลยว่าสโมสรไหนจะรักผมมากแค่ไหนกันเพราะท้ายที่สุดหากคุณเล่นได้ไม่ดีในช่วงสุดสัปดาห์นี้พวกเขาก็จะหมดความสนใจในตัวของคุณไปอยู่ดี ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก็คือผมยังคงรู้สึกสบายใจดีกับทางลิเวอร์พูลแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องการอะไรมากกว่านี้อีกแล้วสิ่งที่ผมมีให้ก็มีแต่เรื่องความเคารพที่ผมมีให้กับสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมาก หากจะพูดให้ชัดไปกว่านั้นก็คือผมไม่ได้คิดถึงว่ามันจะมีความจำเป็นใดๆที่ผมจำเป็นจะต้องไปพูดคุยกับสโมสรอื่น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปะการังตัวกลางกันบ้าง เมื่อหนึ่งในคนที่ทีมของเราแสดงความสนใจมาเป็นอันดับต้นๆก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางดีนฮุยเซ่นปะการังตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธและถึงขั้นที่แม้แต่ตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะรวมไปถึงตัวของทางเดวิดลินส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังที่ปัจจุบันก็ทำงานให้กับทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมายืนยันตรงกันแล้วว่าฮุยเซ่นถือเป็นเป้าหมายลำดับแรกของทีมเราในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วก็มีโอกาสที่เราจะดำเนินการเร่งรัดเพื่อคว้าตัวเขาให้ได้ตั้งแต่ในช่วงต้นตลาดเลยด้วยซ้ำไป ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดลงมาเลยว่าในตอนนี้นอกจากทางลิเวอร์พูลแล้วสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเราก็เป็นอีกทีมที่หันมาให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้จากทางบอร์นมัธอยู่ด้วยเหมือนกัน โจโกเมสและอนาคตของทางจอเรลคอนซาที่แอนฟิลด์อาจจะส่งผลกระทบต่อความสนใจและระดับความสนใจในตัวของทางดีนฮุยเซ่นได้นะแหล่งข่าวระบุ นิวคาสเซิลเองให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกกับการเสริมทัพในตำแหน่งปากหลังตัวกลางของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากพลาดได้เป้าหมายหลักของพวกเขาอย่างทางมาร์คเกฮีกัปตันทีมของทางคริสตัลพาเลซไปเมื่อปีที่แล้ว นั่นทำให้ปัจจุบันพวกเขาหันมาให้ความสนใจในตัวของทางฮุยเซ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทางนิวคาสเซิลสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตั๋วไปลุยศึกการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวความสนใจในตัวของทางดินฮุยเซ่นของทีมเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูอีกหนึ่งอุปสรรคใหญ่ของเรากันบ้าง เพราะนอกจากทางนิวคาสเซิลที่มีการแสดงความสนใจในตัวของทางดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้อยู่แล้วล่าสุดทาง Independent อีกสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีก็มีการชี้ชัดออกมาด้วยว่าสิงโตนักเงินครามเชลซีเองก็อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองด้วยเหมือนกัน เพราะนอกจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของตัวฮุยเซ่นแล้วเขาก็ยังมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางบอร์นมัธที่ตัวเลข 50 ล้านปอนด์ซึ่งทำให้ทุกฝ่ายมองว่ามันเป็นโอกาสทองในการคว้าลายเซ็นของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดของทวีปยุโรปณเวลานี้เลยก็ว่าได้ ทั้งนี้ทางเชลซีเองก็เชื่อมั่นว่าพวกเขามีไม้เด็ดที่จะสามารถทำให้เอาชนะได้ทั้งตัวของทางนิวคาสเซิลและรวมถึงทางลิเวอร์พูลของเราด้วยหลังจากพวกเขาพร้อมจะยื่นสัญญาระยะยาวมัดใจตัวของทางฮุยเซ่นยาวนานถึง 7 ปีด้วยกัน นั่นเป็นโมเดลที่พวกเขามักจะใช้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์หลายต่อหลายคนก่อนหน้านี้ที่มีการตบเท้าเข้าไปสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ซึ่งนอกเหนือจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นแล้วแม้แต่ตัวของทางมิเกลเรรานีนักข่าวคนดังก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันด้วย ดีนฮุยเซ่นปะกรังวัย 19 ปีของทางสโมสรบอร์นมัธเป็นที่เข้าใจกันว่าในตอนนี้เขากำลังได้รับการพิจารณาอยู่อย่างจริงจังจากทางสโมสรฟุตบอลเชลซีนะเดลานีกล่าว พวกเขาพร้อมที่จะยื่นสัญญาระยะยาวให้กับนักเตะถึง 7 ปีด้วยกัน แล้วนอกจากค่าเหนื่อยที่จะได้รับเป็นปกติแล้วในส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆก็จะเป็นตัวเลขมหาศาลเพื่อที่ให้พวกเขาสามารถที่จะโน้มน้าวใจของนักเตะให้ยอมย้ายไปสู่กรุงลอนดอนได้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสำหรับตัวของทางฮุยเซ่นนั้นท้ายที่สุดเมื่อมีข้อเสนอเข้ามาอย่างน้อยๆจาก3สโมสรนั้นเขาจะเลือกย้ายไปอยู่ที่ไหนโดยปัจจุบันลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้มาครอบครอง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ